สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆมาเล่นจักรยานขาไถกัน นี่เรามาดูน้องๆกันก่อนนะคะ ตอนนี้เล่นไปได้ครึ่งทางแล้ว มาเล่นอะไรกันคะลูก อ้าวไปไหน ไปไหน ตืดตืดดืดดืด ตืดดืดดืดดืดอะไรกัน วันนี้เราจะมาดูหมู่บ้านกันนะคะ แต่ละคน ทำอะไรกันลูก เล่นอะไรกันตรงนี้ อะไร น้องโลหาอะไร เจออะไร หา เราประจนภัยหาอะไรกันลูก ใบไม้เหรอคะ อันนี้ใบไม้ เล่นกันอยู่นะ น้องเค ทำอะไรลูก ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม อันนี้มานั่งเดินเล่นนะคะ นั่นน้องๆอยู่ตรงนี้นะ น้องเคนั่งมองอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวรออีกนิดนึงเดินได้ก็มาเดินกับพี่ๆนะคะ ลูก โอเคไหม นู่น
ปล่อยแบบนี้
นี่นะคะ อันนี้พี่เลี้ยงมืออาชีพแต่ละคน <laughs> หันหน้าหนีเลยนะคะ มีความเขินอายกับกล้องค่ะ น้องๆ ฝนจะตกแล้วลูก เดี๋ยวเราต้องกลับแล้ว เดี๋ยวเราเอาขาไถกลับบ้านไหม วันนี้หม่ามีบอกน้องๆทุกคนว่าเราจะมาเล่นจักรยานขาไถกันนะ เราครับ วันนี้เราไม่ไปถึงสระว่ายน้ำนะลูกเนาะ จะไปไหนคะ ไปแล้วเหรอ เริ่มต้นไหม อ้าว ไปแล้ว จบยังคะเรา นี่นะคะ วิ่งกันในหมู่บ้านนะคะ ยังไม่จบ
ก็ไม่ลินนะ
ปุ๊บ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  ยังไงลูก ยังไง สองคน หนุ่มสองหนุ่ม US ครับ พร้อมกลับบ้านหรือยังลูก ไม่ยอมกลับนะคะ ไม่ยอมกลับง่ายๆ ยา ไม่ยอมกลับง่ายๆคนที่สอง <laughs> ไอ เรา
สู้เหรอ
อะไร US พูดไอ้ยูโรพูดว่าไง
สู้ไม่สู้ครับ
จะวิ่งอย่างเดียวนะคะสองคน ระวังล้มนะลูก มาพี่น้องโลมาอีกคนนึง ไปละน้องโลไปละ ไปน้องโลไป วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะต้องให้เหงื่อเยอะๆกลางคืนจะได้หลับกันดีๆไปละ ไปละ ชู เตรียมตัวไปแล้วนะคะวู้พี่เวท โหพี่เวทเดี๋ยวนี้เซียนมากเลยนะลูก ใครให้ US นะครับ อุ้ยอุ้ยระวังลูก ลุงไอให้ คนที่สองมาแล้วนะคะไอ เริ่มต้น ไปแล้วตามพี่ US ไปแล้ว ที่สามกำลังมานะคะ จ้าเอ๋ไปตามพี่ไปติดๆลูกไป โอ้พี่เอสเดี๋ยวนี้เก่งมากเลยเล่นจักรยานขาไถ น้องโลไปต่อเลยลูก ปิ้ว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  สามคนอย่าเพิ่งพี่รักอย่าเพิ่ง ทุกคนเต็มตัวนะเดี๋ยวเราสามคนจะแข่งกันนะคะเตรียมตัวพร้อม1 2 3ไป โอ้ยโอเค นู่นใครถึงบ้านก่อนนะคะลองดู ไป นี่มามีวิ่งนำพี่ US นำ US ไม่ต้องรีบมากก็ได้ลูกมามีกลัวล้ม นี่ ดูทุกคนนะคะ พอเริ่มไออุ้ยเวทระวังลูกอุ้ยเสียวแทนเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยน้องโลน้องโล น้องโลใจเย็นๆลูกไม่เป็นไรค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะคะไป ไม่เป็นไรเราค่อยๆไปก็ได้ลูกสู้ๆสู้ๆไปคนเก่งไป PS มาแล้วลูก นี่ล่ะคนนี้ล้างท้ายเลยแตบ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  <laughs> โอ้มีวิ่งตามเด็กๆเหนื่อยมาก น้องโลหัวเราะอะไรอะคะ ถึงบ้านแล้วทุกคน
เป็นชาลี
ใครเข้าเส้นชัยคนแรกคะ
ยูโรกับ
อ๋อ US ให้น้องโลเข้าด้วยเลยใช่ไหม เยี่ยมมากค่ะลูก
ตาม
โอเควันนี้น้อง US อะไรนะ เล่นขาไถกันใช่ไหมคะ วันนี้เราน้องสองคนเล่นขาไถจักรยานกันนะคะแล้วพี่เอสเข้าเส้นชัยก่อนแต่หมุนรถไปให้น้องยูโรให้เข้าพร้อมกันใช่ไหมคะ โอเคเยี่ยมมากมามีเหนื่อยโอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ US bye bye ก่อนลูก bye bye น้องโล bye bye US bye bye ก่อนลูก bye ย <laughs> น้องโล bye bye ครับ ไปแล้ว
บายบายก่อน
ไม่มีแล้วค่ะ ทุกคนไปกันหมดแล้วอ่ะน้องยูเค คนสุดท้าย โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ให้กำลังใจ 3U ค่ะ ใช่ bye bye เด็กทุกคน bye bye ครับ